สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ร่วมกันศึกษาอนุรักษ์เก็บสะสมวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมสาระพระเครื่องครับเอา พระสมเด็จนะครับ หลายคนเจอเนี่ยอาจจะเป็นพระลึกลับสำหรับหลายๆคนนะครับ สำหรับพระสมเด็จหลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศนะครับ คือจริงๆอ่ะก็เล่นไม่ยากนะครับคือด้านหลังอาจจะมีรูปของหลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศอยู่นี่นะครับ แต่ ในบางองค์อ่ะที่รูปหลุดออกไปอย่างเงี้ยครับทุกคนก็จะงงๆว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือพิมพ์อะไรนะครับเนื้อจัดดีพระเก่าดีแต่ว่าไม่รู้ที่นะครับ สำหรับหลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศเนี่ยจริงๆท่านสร้างพระไว้ หลายรุ่นหลายยุคนะครับแต่ว่าที่นิยมกันจริงๆก็จะมีพิมพ์7ชั้นกับพิมพ์9ชั้นนะครับสำหรับที่เห็นนี่คือพิมพ์7ชั้นเนาะแล้วเดี๋ยววันหลังผมเอาพิมพ์9ชั้นมาให้ดูนะครับ ก็สำหรับพิมพ์7ชั้นกับพิมพ์9ชั้นเนี่ย ก็จะ นิยมสุดนะครับบางคนก็จะแล้วแต่เก็บรุ่นพิมพ์เลยครับแต่ว่าเชื่อกันว่าหลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศเนี่ยครับนอกจากท่านจะมีวิชาอาคมที่เข้มขลังแล้วก็การปลุกเสกที่แบบ สุดๆแล้วนะครับยังเชื่อว่า ท่านเนี่ย พระของท่านเนี่ยมีผสม ผงเก่าของวัดเกศไชโยนะครับสมเด็จวัดเกศไชโยของสมเด็จพระจันโตพรหมรังสีด้วยนะครับกับผสมกับผงที่ท่านลบพุทธคุณของท่านเองนะครับแล้วก็ ออกมาเป็นพระนะครับทีนี้ก็เลยเห็นว่า บางคนเนี่ยก็จะชอบพูดว่าองค์พระเนี่ยเนื้อแบบ สร้างเขื่อนนะครับของวัดเกศไชโยซึ่งเชื่อว่า เป็นสมเด็จยุค2นะครับของวัดเกศไชโยนะครับซึ่ง องค์จริงก็เนื้อจัดจริงๆอะแหละก็ต้องยอมรับเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเราจะมีวิธีสังเกตยังไงนะครับสำหรับ พระของ หลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศนะครับ จริงๆพิมพ์ทรงค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะสำหรับ พระของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดสระเกศนะไม่ใช่หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีนะครับ องค์พระพิมพ์7ชั้นเนี่ยผมชอบดูคือ องค์พระท่านจะดูเอี้ยวไปทางด้าน ไม่ใช่ครับด้านขวามือของเรานะครับด้านซ้ายมือขององค์พระเนี่ยครับเนี่ยพระมันจะเอี้ยวไปทางด้านนี้ นี่ดูไหมเนาะ มันเอี้ยวมาฝั่งนี้นะครับ นี่ครับแล้วก็ ด้านหลังเนี่ยครับคือถ้าไม่ปรากฏรูปอ่ะก็จะปรากฏ คราบกาวนะครับที่ติดอยู่นะครับที่ผมเห็นนะครับเป็นหลังเรียบธรรมดานะครับส่วนรูปเนี่ยมีทั้งรูปเก่ารูปใหม่นะบางคนก็ไปซีล็อกดื้อๆมาใส่เลยนะครับอันนี้คือ รูปเก่านะก็จะมีนะครับตรงสีดำเนี่ยจะเห็นว่าเป็นคราบประหลอดอยู่นะครับ นี่ บางรูปนี่ก็จะแบบเป็นประหลอดเงาแวบขึ้นมาเลยนะครับอันนี้นี่ เก็บค่อนข้างดีนะพระองค์นี้เก็บค่อนข้างแบบดีมากๆเลยครับส่วนเนื้อเนี่ยครับดูเนื้อที่เขาบอกว่าเหมือนสร้างเขื่อนนะครับคืออันนี้ใช้แทน รุ่นสร้างเขื่อนได้นะสมัยก่อนเนี่ยพระรุ่นสร้างเขื่อนของวัดเกศไชโยเนี่ยราคาแพงมากเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ เนี่ยครับเนื้อนี่พระยังไม่ได้ใช้นะเนื้อยังเข้มขนาดนี้นะครับ ก็เลยเชื่อกันว่าท่านมีส่วนผสมของวัดเกศไชโยสมเด็จวัดเกศไชโยของสมเด็จพระจันทร์โตพรหมรังสีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ดูจากเนื้อก็เข้มจริงๆอะแหละองค์ที่ใช้ก็น่าจะจัดมากนะ คิดว่าอย่างนั้นนะ ดูด้านข้างดีกว่านะครับ ข้างตัดเป็นยังไงนะ นี่ข้างตัดก็แบบสายพระสมเด็จเลยนะครับ จะมี เป็นสองขอบแบบเล็กๆเนาะข้างบนเนี่ยเป็นเรียบๆมาแล้วก็มาตัดด้านล่างเนี่ยนะครับ องค์พระจะมีน้ำหนักมากนะผมลืมบอกไป นี่ครับ เรียบๆแล้วก็มาเป็นรอยตัดข้างล่างนี่ครับเรียบๆเป็นรอยตัดด้านล่าง นี่เนาะ องค์พระมีน้ำหนักค่อนข้างมีน้ำหนักนะครับ มาดูรูปดีกว่า ชึบ เนี่ยครับรูปสมัยนั้นก็จะคมชัดอย่างนี้เลยครับ สำหรับพระสมเด็จรุ่นนี้เนี่ยครับก็ มีหลายคนบอกว่ามีพุทธคุณ ทางด้าน เรียกอะไรครับ โชคลาภนะครับแล้วก็ความปลอดภัยนะครับค่อนข้างจะ ครบเครื่องอยู่นะครับสำหรับสมเด็จหลวงปู่โต๊ะ วัดสระเกศนะครับจังหวัดอ่างทองนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบพระลึกลับนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับพระสมเด็จ7พิมพ์7ชั้นนะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดเกศ ไม่ใช่ของหลวงปู่โต๊ะ นะครับวัดสระเกศนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านใดชอบใจนะครับก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ก็แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจแบบพระลึกลับอะไรอย่างเงี้ยนะครับค่อนข้างแบบเหมือนกับถ้าใครรู้ ได้ก่อนก็จะได้เปรียบนะเพราะว่าถ้าใครรู้ว่าพระลึกลับอะไรอย่างเงี้ยเยอะแค่ไหนก็จะไปหลอกกินตับ ได้มากขึ้นนะครับก็จะมีโอกาสทำกำไรได้มากขึ้นแหละพูดตรงๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมสารพระเครื่องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมได้รวมพระลึกลับเนี่ยผมได้รวมไว้เป็น playlist เนาะถ้าใครสนใจก็ลองพิมพ์ว่าพระลึกลับดูนะครับแล้วก็จะเจอ ผมรวมไว้ให้แบบ หลายๆคลิปเลยนะครับลองไปดูนะครับว่า พระที่แบบบางทีไม่มีกำหนดชื่อด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นของที่ไหนนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับสำหรับวันนี้ผมสารพระเครื่องขออนุญาตลาจริงๆนะครับสวัสดีครับ